สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ยายจันหอมสิพามาเฮ็ด ผัดกะเพรา ผัดกะเพราหมูพี่น้อง เอาแบบเผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยล่ะมื้อนี้มันเถาะ โอ้ย ยายจันหอมเปิดประตูจักหน่อยก่อน กลิ่นมันสิได้ออกจักหน่อย บักทุยท้ายเลยพี่น้องเอ้ย สิใส่หน่อไม้ ใส่หน่อไม้ไปนำ เอามาคือลมมาที่นี่ ทำไมถึงลม ลมพัดตึง กำภูกระดึงเขตเมืองเลย ยายจันหอมสิคั่วให้มันแห้งๆ ก่อนพี่น้อง คั่วแห้งๆ ซะก่อน ให้น้ำมันแห้งๆ ยายจันหอมจั่งค่อยสิคั่วให้มันแห้งก่อนเนาะ ยายจันหอมสิผัดแห้งพี่น้อง เฮ็ดให้แห้งเลยว่าซั่นเถาะ ให้มันแห้ง ให้น้ำมันแห้ง จั่งค่อยสิ ให้มันแห้งๆ ยายจันหอมจั่งสิเอาอันบักพริกใส่ กะซั้นมันสิกุ้มเฮือนเลยวันต่อไป บ๊ายบาย เป็นความหมายบายลาก่อน งานบอกฟังวอน ใจสิย้อนกลับคืนมา เพิ่นบอกว่าคันเฮ็ดกับข้าวร้องเพลง เพิ่นว่าสิได้ผัวเฒ่าว่าซั่นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฒ่าบ่เฒ่าละเกิดก่อน 37 ปี เลี้ยงช้างเฒ่าขายงาจั่งได้คา เพิ่นว่า เลี้ยงช้างน้อยตายจ้อยค่าบ่มี เพิ่นว่า สิแม่นอีหลีเด้ กินผู้เดียวดอกพี่น้องเอ้ย ซิมกะเลียโลด นี่ผู้ละบักพริกพี่น้อง มาบักพริกใส่ไปแล้ว ยายจันหอมมันบ่เฮ็ดอันนั่นหลายเด้พี่น้อง แต่ว่ายายจันหอมมักเผ็ดๆแหม ยายจันหอมก็สิใส่ อันนี้ซอสอันนั้นเด้ ยายจันหอมซื้อมาแบบขวดใหญ่แหมพี่น้อง ยายจันหอมเลยมาใส่อันนี้ไว้ อัน ซอสฝาอันเขียว โอ้ บัดนี้ก็สิแดงจึ่งๆ เนี่ยบัดนี้ พุ่นแหม โอ้ย มีแต่บักพริก แดงใจบายถูกใจบักหัวหล่อนล่ะ หยอดน้ำตาลลงจักหน่อย ใส่หลาย อันนั้นหลายบ่ได้พี่น้อง ฝรั่งก็สิจามปีบจามแปด ใส่หน่อไม้เส้นลงไป ยายจันหอมมักหน่อไม้หลายๆ ทุกคน แบบอลังการงานสร้างไปเลย กินคนเดียวล่ะพี่น้องเอ้ย กินคนเดียว ใบกะเพราเมืองไทยเฮาก็บ่เห็นมีมาพี่น้อง ข้อยก็เลยได้ใบกะเพราอยู่นี่ล่ะ ใบกะเพรานอร์เวย์ อุ้ย ก็คือจังหลายแท้พี่น้อง เข้าท่า เข้าท่า อลังการงานสร้างพี่น้องเนาะ หน่อไม้เป็นเส้นๆ เลย หน่อไม้นี่ข่อยต้มซะก่อนเด้อพี่น้อง หน่อไม้ยายจันหอมต้มแล้ว ต้มให้มัน คันมันมีสารอิหยังก็ให้มันได้ออกเนาะจ้ะทุกคน เฮ้ย เป็นตาแซ่บบ่ เบิ่งดู เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งดู ยายจันหอมก็สิใส่กะเพราเลยบัดนี้ ใส่กะเพราหลายๆ พี่น้อง ใส่เป็นต้นเลย บ่ต้องปรานีปราศรัยทุกคน บ่มีใบกะเพราบ้านเฮา เอาใบกะเพรานอร์เวย์นี่ล่ะ ใส่คือกับมันก็ดีคือกัน โอ้ พุ่นน่ะ อยู่นี่เขาขายเป็นกระถางไงพี่น้อง ยายจันหอมซื้อมาก็ตัดเลย บ่มีการปลูกต่อ คือพออันขึ้นรถเมล์อันไปอันกรุงเทพฯ เนาะพี่น้อง เราไปกินร้านอาหารเนาะ เขาสิมีอันนี้ตลอดเด้ เขาสิมีผัดอันนี้ตลอดเด้พี่น้อง โอ้ย มันขีดแล้ว มันจามปิดจามแตกขีดแล้ว ยายจันหอมก็สิปิดไฟจ้ะ ใส่น้ำปลาจักหน้อยทุกคน น้ำปลานี่บัดสิเซาเฮาจั่งใส่ เคล็ดลับ เคล็ดลับน้ำปลาบัดสิเซาจั่งใส่ คันใส่พร้อมมัน เฮาไปผัดไว้แล้วมันอันนั้นตั๊วพี่น้อง มันอยากเป็นกลิ่นแฮงกว่าเก่า แม่นบ่ อันนี้คือในความรู้สึกของยายจันหอมดอก เบิ่งจ้ะทุกคน เสร็จเรียบร้อย เบิ่งยายจันหอมสิใส่จาน จานบักใหญ่บักเหลือ เคาะจักหน่อยก่อนทุกคน บ่เคาะมันบ่อันนั้น นี่นะพี่น้อง มากินนำข้อย มากินกับยายจันหอมจ้า มา มา